เธอรักฉันฉันรักเธอและ
เทสเทส โอเคไม่ติด
เชื่อ
เดี๋ยวสำหรับไมค์วันนี้เนาะ
เชื่อ
อ่ะ
สู้ตายสู้ตายสุดออโต้เล่นในเบล็อกใช่ไหม
ใช่ใช่เล่นใน Bedrock มันต่อบล็อกไว้อะข้อดีมันอะ ถ้าเซิร์ฟไม่ lag นะ
เออแค่ยังไม่เห็นออโต้ ยังไม่เห็นออโต้ต่อบล็อกเลยเมื่อวาน นี่ว่าไม่ต่อบล็อกกูกูทำไม่ได้อย่างนั้น
มันต้องฝึก ฝึกที่หาเลย
คือคือถ้าเป็น ในในใน Java Combat ก็ทำได้ใช่ไหมในในเซิร์ฟเนี้ยก็ทำได้ใช่ไหมถ้าถ้าปกติแล้ว
ทำได้ทำได้ถ้าเซิร์ฟไม่ lag ทำได้หมดเลย
เฮ้ย
เราเช็คเสียงริวอันนี้เสียงริวชัดไหม
เจอลีด ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเค โอเคชัดชัดชัดมาก
มีของมาฝากออโต้
ของ
แม่สีดวน
โอ้ยเออภาพส้มเฉยอย่างไหนอะ
ผมเจอเชือกตกกิ่ง
ไปมันมันบีบวะ
อ้าวเฮ้ย เอามาเอามาออกได้อะ
นะ
อ้าว เอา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 ออกไม่ได้เอาเอานี่ไงออกออกตรงนี้ได้
อ๋อวงมัน วงมันบีบอยู่แล้ว รอบสองมันเปลี่ยน map ปะหรือ map เดิม
กลับมาน้อง ต้าหลิวต้าหลงเว้ย น่าเกลียดน่าแก่ ไอ้สองนาทีสองสองโมงหนึ่งกันเนี่ย
เตรียมอะไรอยู่มั่ง
เอาละครับ
คนมาครบหรือยังไอ้เหี้ย
ถ้าแพ้เลย
โอ้ยอย่างเราไม่มีแพ้หรอก <laughs> ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยแล้วถ้าเป็นในเวลาของออโต้ขวานมันขึ้นเท่าไหร่ damage
อะไรอ่ะ
ขวานในเวลามันขึ้นเท่าไหร่ damage มันขึ้นเท่าไหร่มันจะโชว์เลขอะไรอีก
ไม่โชว์ไม่โชว์
มันโชว์เลขเลขปกติเหรอขวานอ่ะ
ไม่โชว์อะไรเลยนะ แต่ช่างมันเราไม่ได้สนใจ
ไม่ใช่มาไปชี้ ใช่เพราะว่า ถ้าถ้าเป็นในจะว่าขวานมันขวานเหล็กเมื่อวาน damage เท่าไหร่กันเก้าใช่ไหม
เออเก้าอะ
ขวานเหล็กอ่ะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าในเบลล็อกเวลาเวลาเอาเอามาไปชี้ที่ขวานเหล็กมันจะขึ้น damage เท่าไหร่ ทำไมเริ่มมันเปลี่ยนสีได้เลยวะ เธอรักฉันฉันรักเธอ
ถ้าไม่มีน้องอลิสก็ไม่มีไม้สาหัสน้องอลิสก็คือคนให้กำเนิดไม้สาหัสฟัก
ที่มาหัดตัวนี้แม่งเริ่มไม่ไหวแล้ว
แน่นอนเลย <laughs> เป็นบ้า
อ้าย
ที่มันเป็นบ้าจริงเลยไอ้สัส มันบ้าจริงเลยเฮีย
ชอบเออคุณสาหัส
มันกลัวมันเริ่มโรคจิตขึ้นเรื่อยๆแล้วเฮียใช่ไหม
วันนี้คุณสาหัสก็รักน้องอลิสมากๆนะครับน้องอลิสก็จะพูดตลอดไปเองคนอื่นไม่ต้องมี
อย่าลืมกดเศร้าให้ทุกเมนนะครับ
เจอแฟนตัวยงไหม
อุ้ย
อัปเดต มาเตีย โอเคทุกคนมีสีหมดแล้ว เหลือสายไหมอ่ะ สายไหมสีฟ้า อ้าวสายไหมก็แข่งเหรอ
ไม่น่านะ
เขาอยู่สีฟ้าสีฟ้ามีสามคนตอนเนี้ย ถ้าเราเขาก็เป็นสี่ หลังเขาแข่งอ่ะ อ่าเรียกรวมตัว ไม่มีฟีเซอร์ด้วยวะไม่ใช่ฟีเซอร์ เฟซ่าซ่า สวัสดีครับอยู่กับ เอส แอล Gamer ที วี นะครับ เอส แอล Gamer ที วี นะครับ
อะไรอยากย้อนความหลังก็ไม่บอก
สวัสดี
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อแม่งแม่งแม่งกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เนี่ย
ไหนผูมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไปด้วยไปเชื่อกู
เนี่ย อยู่กับผมชัดเลโอชาแนลครับผม
นี่กูไม่เชื่อไม่มีหรอก
เออ
เฮ้ยเขาเปิดคลิปเขาเปิดคลิปไอ้แม่งเขาเปิดคลิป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  แม่งเขายืนเรียงเขายืนเรียงเปิดคลิปแม่งขัดขวางขัดขวางขัดขวาง
โอ้วัวขึ้นไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงไม่ขึ้นมาแม่งขัดขวางเขาเปิดคลิปไม่ไม่ไม่ปิดปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้าน้องไอ้กูมอง
ยิงเขาเลย
อยู่ไหนเนี่ย
กูมอง
ฮะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
แม่งแม่งหันเอาไปมองเขาเร็ว
บนเหรอ
สวัสดีครับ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 
เอาเขาได้ดีแล้วบอ
เขาเดินหนีเขาเดินหนี
อ้าวเซิร์ฟระเบิดเลย
อ้าวเฮ้ยปิดเซิร์ฟ
เอา
เฮ้ย
เอาแอดมินทำอะไรนี่เติมระเบิด
ก็
เติมระเบิด
แอดมินบอกขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับมีคนใช้ spectator ไปดูมา
เขาแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่แหลก ไม่รู้
ใช่มีคนเปิด spectator ด้วยเออ
คือตอนนี้มีแค่สี ก็เวลาที่เราตายเมื่อกี้ไง มึงมุดลงไปข้างล่างไปดูถ้ำข้างล่าง ข้างล่างมันมี Warden ด้วยมันมีไอ้เชตี้ข้างล่างตรงจุดเกิดเราอะ คือตอนแรกกูคุยไปว่ากูจะลงไปเอาของดีไหมเพราะมันมีโอกาสมีแอปเปิลทอง enchant อยู่
ใช่แล้ว
หาคำเลย
คือคือคือเรื่องมันได้ของชิ้นนี้มามึงชนะเลยนะรู้ป่ะ
<laughs>
คือแบบมึงจะไม่ต้องกลัวลาวากลัวดับไฟเลยแล้วมึงก็ไม่ต้องกลัวตายเลย
อย่างเงี้ย
มันจะตียังไงให้ตายก่อน
ถ้าตีไม่ตายเพื่อนคือถ้ามีก็ชนะได้ไง
ลองมาราดนมใส่เลยไหม
แล้วเขาส่งอะไรห้องโปรโมทช่องทาง
ต้องภาวนาให้ตอนนี้ไม่มีคนมีนะคือถ้าตอนนี้คนมีใครมีคือชนะเลยนะเว้ย
เฮ้ยเขาโปรโมท channel ตัวเองแบงค์
นี่อย่างนี้ไปถล่ม
เที่ย
dislike เลย
แล้วคนติดตามต้องสามสิบเอ็ด
เฮ้ยจบแล้ว
live stream ทุกคลิปคนดูยี่สิบกว่าคนแบงค์
ไหนว่าคนไหนวะ
น้อยกว่ามึงอีกยอดวิวมึงยังเยอะกว่า
นำยิงเนี่ยนะ
ไอ้เจ้านายไอ้เจ้านายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ้าไหน
เจ้านายเจ้านาย
เจ้าไหน
ไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเปิดแล้ว
เขาไอ้เหี้ยเล่นไลฟ์อย่างเดียวไม่เคยลงคลิปเลยไลฟ์อย่างเดียว
ใช่เป็นไรอย่างเดียว
ไลฟ์มันง่ายกว่า
ประกาศข้อมูลเซิร์ฟเปิดแล้ว
จริงเหรอเออเปิดแล้วเนี่ย เฮ้ยเจ้านาย แล้วเขาเล่นในมือถือด้วยคนเนี้ยเจ้านายเนี่ย
เฮ้ยเราอาจจะแพ้คนเล่นในมือถือก็ได้ เอ้ยปอ skin เขาไม่โหลดใช่ไหม
เออแต่กินไม่โหลด
ไม่เห็น skin สองคนหน้าไหมปอ
ทำไมวะ
คุยเขาเป็นอเล็ก
เออกูเห็นเป็นอะไรเหมือนกัน
อ้าว skin ไม่โหลดอย่างงี้
เอออะไรเหมือนกันอะไรคู่เลย
กูไม่ให้โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้อะไรเนี่ย พิมพ์อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเปิดคลิปกูไม่ให้เปิดกูไม่ให้เปิด
อ้าวเฮ้ยอาหารกับเลือดลดแล้ว
เอ้าอย่าวิ่งนะ
ไม่ทันละ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ต้องรีกัน
เลือดไม่เต็มไอ้น้อง
เฮ้ย
ว่ากระตุกกระตุกนะ
เขาทำอะไรเนี่ยจำลองการรีเลือดเหรอวะ
เฮ้ยทุกคนจะตายกันหมดเลยทุกคนจะตายกันหมดเลย
ได้มารีนี่ได้เหมือนไม่รีวะ
ไม่ดี
นี่สเตชัน
ดีครับดีครับ
เฮ้ยนะ
ดีครับ วันนี้เลยเจนอะไรเลือดแล้วเราอาหารน่ะ
ช่องแชทยังบั๊กอยู่เลยเดี๋ยว
มันให้คิวทุกคนเลยไปอย่างเงี้ย
วินีเจเนเรชันสี่ชั่วโมง
แก้แบบ
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
คือให้มันควรจะกดคิวทุกคนเว้ยมันจะได้แบบรีทุกอย่างหมดเลยไง
ตีกันได้ยังอ่ะโอ้ยังตีกันไม่ได้เลย
ติดวิกเน็ตฟินิตี้มันตีไม่ได้เหรอ
โอ้ my god
มันวิ่งในขั้นไหนอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวมันเห็นมันไม่เขียนแบบ infinity
มันขั้นมันบอกว่าขั้นไหน
ถ้าสูงสุดเลยอ่ะตีกันไม่ได้เลย
ตีได้แต่ตีไม่เข้า
ต้องหาคนเปิดคลิป
เออ
มีคนเปิดคลิป
แบบไม่ไม่ติดเลยอ่ะ
ไม่ได้
เนี่ยเอาตัว stream ไหมวันเนี้ย
เฮ้ยแพงมันยืนเปิดคลิปจริงแพงแพงมันยืนเปิดคลิปไปแพงแพงแพง
ทีมอยู่ แต่แป๊บนึงช่องแชทมันไม่ขึ้น
ไหนคนไหน
อ๋อ
ที่เดิมที่เดิมมันเลยเปิดคลิปมัน
ไม่รู้ได้ไงมันเปิดคลิปไว้เจ้านายเหรอ
แย่ละ ร้อย
นี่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 
คนไหนอ่ะมึงมึงรู้ได้ไงมันเปิดคลิป
นี่มันจะเปิด มันเปิด
ไอ้ทุกคนครับทุกคนครับรอสื่อนะครับตอนนี้
มันยืนเรียงมันเปิดคลิปไว้แพงจริงๆต้องบังก็ต้อง
รู้ได้ไงเห็น stream มันเห
สวัสดี
เชื่อ
รอ
ครับคุณ
กูเชื่อกูเชื่อกู
คุณชินเออคุณชินมาดูไลฟ์ด้วย
เอ้ยคุณออโต้เปิดเปิด stream ใน Nightmare หรือว่าในไหน
อ่าเปิดใน YouTube
ของ Nightmare หรือเปล่าหรือของตัวเอง
แล้วก็ ใช่ใช่แชร์ลงเข้าในเม
ต้องไปดูหน่อยแล้ว
บังบังไม่เปิดคลิปไม่ให้เปิดคลิปไม่ให้เปิดคลิปครับไม่ให้เปิด
ทำไมแบบว่า ช่องแชทไม่ชอบขึ้นช่องแชทโกรธ
แจ้งไปไปลงตรงไหนเนี่ยเอา
เฮ้ยมีคน stream ขอ channel หน่อยได้ไหมอ่ะ
ต้องมี channel ไหมมันมี channel เอ้ยนี่ไง
มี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 
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ไอ้ไอ้ไอ้ปอ
ไหนมาเปิด
เออส่งมาได้ส่งมาได้
ครับ
เราไปถล่ม dislike ดีกว่าไหม พากันไป dislike ดีกว่า
<laughs>
จะดึงเลยอ่ะ
เอา เออช่องแชทไม่ขึ้นเลยช่องแชทโกรธ
เออ โอ้ my god
เอาไปแชร์ลงกลุ่มคนเลี้ยงปลาทองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงตัวคุงใช้ shader ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อมันเป็นซับแพ็กเป็นซับแพ็กของเวทบล็อกเวทล็อกนี่หว่า
ไม่ไม่เป็น shader เลยเอา shader มาเลย ถอดไม่ได้ด้วย
นี่ไงออโต้แม่งออโต้แม่งเกรียนจัดเลยอะ
เดี๋ยวสิ
ผมว่าออโต้เอาหัวไว้มุมขวาดีกว่านะ มุมไม่มุมซ้ายก็มุมขวาสักมุมหนึ่ง
แชร์คลิปแชร์คลิปคุณชาคลิปครับวันนี้เราจะทำอะไรดีครับคุณชาคลิป
ผมซ้ายดูพิกัดมันไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ขวาขวาล่างขวาล่าง
อ๋อขวาล่างเหรอ
ใช่มันจะดูดีกว่า
ได้
คุณชาคลิปคุณชาคลิป
คุณชาคิดคุณชาคิด
ชัดคลิป
สวัสดีครับคนดูทั้งหกคนทำไมขึ้นมาหกแล้ว
คนดูประมาณยี่สิบล้านคนแล้วคนดูยี่สิบ
พวกเราเนี่ยแหละ
เดี๋ยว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 สิบล้านคน
ล้านคน
ช่องไม่เคยไลฟ์เลยนะนี่ไลฟ์แรก เฮ้ยอันที่สอง
เฮ้ยยี่สิบล้านคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคนได้ยี่สิบล้านคนเลย
เมื่อไหร่เขาจะเริ่มเขาเริ่มตอนกี่โมงนะ
ส่งมาให้คน ส่งมาให้กลุ่มคน คนเลี้ยงปลาทอง
มีคนนัดสองโมงยังไม่เริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเริ่มสองโมงอันนี้ผ่านสิบนาทีแล้ว
เอาคลิปไปดีวะไม่อาจได้นะเขียนละ
อ่าสปอ
สวัสดีครับผมชินอสุกะ อืม
ส่งไปในกลุ่ม
แบงค์เร็วเปิดคลิปแบงค์เปิดคลิปแบงค์เปิดคลิป
หยุดเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมเอส
เนี่ยสวัสดีทุกคนนะครับ
โอ เอ Gamer ที
เอส เอ โอเกม
วี
วันนี้ผมจะมาพากย์อนิเมะวายนะฮะ
<laughs>
<laughs>
สุดยอดคลิปคุณภาพ
ดูดูว่ากันดูวาย
เสื้อราคาลดราคา
เสื้อราคาแต่ไม่ลดราคาวันนี้ผมจะมาทำคลิปใครขับก่อนคนนั้นแพ้นะครับ
โอ้ ละ
แพ้กินเกลือแล้วครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยขี่ลามาด้วยแล้ว
ไฟ
เมื่อกี้ขี่ได้
ฮะ
ขี่ได้แต่ว่ามันเดินไม่ได้
แอดมินฉันกำลังรอคนอยู่ใช่ไหมบอกกูที
น่าจะใช่ตอนนี้ยี่สิบสามคน
เฮ้ยเทมได้แล้ว เทรดเดอร์ลามะ สตาร์ทเวนนี่อาหาร จะเริ่มเมื่อไหร่
เฮ้ยจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วถี
สตาร์ทเวนไปเริ่มเมื่อไหร่ มันมีกี่ทีมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อช่องแชทขึ้นละเอ๊
ทำไมมันมีแค่นี้เองอะคนในทีมมันมีไม่มีกี่สีเนี่ย
อ๋อเพิ่งเห็นช่องแชท
คนดูยี่สิบล้านคนแล้วตอนนี้
มันไม่ได้มีกี่แปดสีเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมมิสเตอร์บีท โอ้มิสเตอร์บีท
อันนั้นมันเหมือนอันนี้ไมเมเนสเลยนะ อืม
ไม่ไม่แน่นะครับ
ไมเมเนส ริวทำอะไรอะริว
อยู่ผมมิสเตอร์บีท โอ้ my god มีคนขโมยวัวผมไป
เออ
ทำไงดี
อะไรผมโดนอะไรสักอย่าง รถชนชนชน
เฮ้ยแบงค์
ทับ skin ลิงก์กันเลยเหรอ
โอเค
อยู่ละอยู่ละ ของผมครับของผม
skin ลิงก์นี่คือเอาลิงก์อะไรก็ได้เมื่อไหร่หรือว่าไงอะต้องลิงก์อะไรอะ
ไม่แน่ใจ
ไอ้ skin แล้วก็ ยู อาร์ แอล เนี่ยมันคือลิงก์จากเว็บไหนอะ
เริ่มสองโมงแต่เขายังไม่เริ่มเลย ไปนานจัง
สกินซอส
<laughs>